แน่นอนครับนี่คือคำอธิบาย YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำสำหรับ สองพันยี่สิบหก RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เป็นภาษาไทย โดยไม่มีหัวข้อและลิงก์ RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของรถกระบะที่หลายคนรู้จัก และชื่นชอบ ด้วยการออกแบบใหม่ ทั้งภายนอกและภายในพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ทรงพลัง RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่นี้ ไม่ใช่แค่รถกระบะเพื่อการใช้งานทั่วไป แต่เป็นพาหนะที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราความดุดัน และความฉลาดอย่างลงตัวเพื่อตอบโจทย์ ผู้ขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองรวมถึงการใช้งานที่หนักหน่วง ในทุกสภาพแวดล้อมของประเทศไทย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่ มีการปรับรูปลักษณ์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง และบึกบึนตามแบบฉบับของรถกระบะอเมริกันกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดทรงแคบที่แฝงความโฉบเฉี่ยว ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดดูทรงพลังไฟท้ายเลดแบบใหม่ เสริมภาพลักษณ์ความล้ำยุคขณะเดียวกันก็ยังออกแบบให้มี ความลู่ลมเพื่อลดแรงต้านอากาศ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ และประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยการตกแต่งที่หรูหราในสไตล์พรีเมียมผสมผสานระหว่างหนังแท้ไม้จริง และวัสดุคุณภาพสูงคอนโซล หน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดห้า นิ้วระบบ Infotainment ที่ทันสมัยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีหน้าจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Klipsch ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่น่าประทับใจทุกการเดินทาง เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อน และระบายอากาศเบาะหลังยังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลฟีเจอร์ใหม่ อย่างระบบแสงสว่างภายในแบบ Ambient Light ก็ช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราและผ่อนคลายยิ่งขึ้นในทุกการขับขี่ ด้านสมรรถนะ RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก มีทางเลือกของขุมพลังที่หลากหลาย โดยไฮไลท์อยู่ที่เครื่องยนต์ใหม่ Hurricane ไอ หก ที ดับเบิลยู ไอ เอ็น Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาล พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชัน Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมัน และให้แรงบิดเพิ่มเติม ในการออกตัวและยังคงมีรุ่นที่ใช้ขุมพลัง วี แปด สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสียงเครื่องยนต์แบบคลาสสิก ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สี่ เอ็กซ์ สอง และ สี่ เอ็กซ์ สี่ พร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Tow Off-Road หรือ Snow ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกการควบคุมรถได้อย่างเหมาะสมกับสภาพถนนและภารกิจที่ต้องการ RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถได้อัตโนมัติ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และเพิ่มความสูงเมื่อต้องลุยทางวิบาก ในด้านความปลอดภัย RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก จัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า Forward Collision Warning with Auto Braking ระบบเตือนอนเมื่อออกนอกเลนและช่วยดึงกลับ Lane Departure Warning with Lane Keep Assist ระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เหมาะมากกับการใช้งานในเมือง อีกหนึ่งจุดเด่นของ RAM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ใหม่ คือพื้นที่กระบะท้ายที่ถูกออกแบบ ให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายมีชา